เฮ้ยไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอน
นะ โอ้ย นะผมอยากเจอน้ามานานมากเลยครับอุ้ยผมชอบน้ามากเลยอ่ะ น้าหม่อมเหยินสวัสดีครับ
นาคอมไม่ใช่หม่อมเหยิน
นครมาแหละนครผมชอบนครมากเลยนะผมโอ้โหผมดูซีดีตลกนะเขาทุกชุดเลยหนังก็ดูทุกเรื่องเลย แล้ววันนี้เขาไม่มาเลยครับเนี่ย
มาหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้ยไอ้หนู น้ามาหรือเปล่า
น้าก็โทรกลับไปถามที่บ้านดูว่ามาเปล่า
นี่น้าแล้วโอ้โหนี่มุกไงมุกไง
เนี่ย
มุกเนี่ยฮานะเนี่ย
อ๋อมุกเนี้ยเหรอ เขาไม่เล่นกันแล้ว อย่าเผลอไปเล่นกับใครนะเดี๋ยวเขาตบล่วงเอาเลยนะ
เฮ้ย
จริงขำกันในทีวีอ่ะ
ขำไหม
ขำครับ
ต้องขำสิไม่ขำอยู่ไม่ได้สมัยเนี้ยตลกใหม่มันเกิดขึ้นเยอะ
ครับผม
นี่มารายการนี้เหรอ
ครับคุณน้าตอนนี้น่าเบื่อนะตลกตายเยอะมากเลย ใครตายมาสายยันดอกสะเดา ดีดอกมาดันเนี่ยป่าต๊อกก็ตาย แล้วโอ้อยู่อีกไม่นานเดี๋ยวน้าก็ตายนะ
อ๋อใช่ตายพร้อมพ่อมึงอ่ะ
โอ้ยอีกสักรูปนะอีกสักรูปดีกว่า
ไม่มีปัญหาจัดให้
โอ้ยอีกสักรูปสักรูปอันนี้คู่เลยนะ
เอาถ่ายคู่เลยเหรอ ได้
เอาแบบรูปไม่ต้องถ่ายเหมือนคนอื่นนะแบบ
สนิทนะ
แบบฮา
กันนั่งเลย
ฮาเลยนะ แบบฮาเลย
โอเค
เหยียบขนาดนี้ไม่เหยียบหัวเลยนะ
เอาได้เลยก้มหน่อยเหยียบหัว
ขอบคุณครับ
โอเคเอามาเดี๋ยวจะส่งรูปมาให้นะ
เฮ้ยแต่งยังไม่เสร็จอีกเหรอคะ
ก็ดูหน้าน้องเขาสิกว่าจะแต่งเป็นผีได้แค่กามเนี่ยก็ล่อไปทั้งตลับแล้ว
พี่อะ
เจ๊ล้อเล่นจริงๆไม่ต้องแต่งก็หมดแล้วเล่นได้เลย
อ้าวน้องคอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ น้าเดี๋ยวนะเป็นคิวแรกเลยนะนะ
แล้วน้าต้องทำอะไรบ้างอะ
เบรกแรกนะนะดารารับเชิญเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องผีกันให้น้าเอาเรื่องผีที่น่ากลัวสุดๆที่น้ามีเนี่ยเอาออกมาเล่าในรายการ
ว้าพูดแล้วอย่าหาว่าคุยสมัยหนุ่มๆเนี่ยน้าเนี่ยเดินผ่านป่าช้าเป็นว่าเล่นเปรียบเทียบกับเหมือนเดินพารากอนนั่นแหละ <laughs> ผมผีไม่เคยกลัวหรอก
งั้นนะ acting ไปเลยแล้วกันนะ
สบาย
โอเคหมดเบรกแรกเนี่ยนะมีเบรกสุดท้ายอีกนะคะ ช่วงลองของท้าผีอันเนี้ยหนูมีปล่อยคิวผีปลอมด้วยนะนะ
ไม่มีปัญหาหรอกนะไม่ก็ได้
ตกใจหมดเลยนะ
แต่งเสมือนเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูมาตามแล้วนะ
จ้ะ
นี่เหรองานที่ให้เซ็ตไว้เคยจริงจังอะไรกับชีวิตบ้างไหมเนี่ย
โธ่พี่สมรัก เรามีทั้งผีมีทั้งหมอผีด้วยนะครับพี่รับรองว่างานเนี้ยน่ากลัวสุดๆอยู่แล้วพี่โหพูดแล้วยังขนลุกเลยเนี่ย
เออแล้วกูจะคอยดู
อย่าไปเครียดนะพี่เดี๋ยวหน้าจะแก่เร็วนะ
แล้วปล่อยให้หมาเข้ามาในนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเวลาถ่ายจริงชิบหายกันหมดอะ
ไป มาเน่ มาเน่ มารับตีน ไอ้ เดี๋ยวก็สาดด้วยกาแฟเลยหมาบ้า
ตายตาย เชิญนั่งครับ ทีหลังถ้าคุณแดงจะมาก็โทรบอกล่วงหน้าก่อนนะครับผมจะได้เตรียมการต้อนรับให้ดีกว่านี้นะครับ
มาจับผิดเขาโทรบอกกันเหรอสมรัก ฉันสั่งให้ออฟฟิศโทรมารายงานเรตติ้งทุกเบรกอะ ถ้าเรตติ้งมันไม่ดีขึ้นอะ ก็สั่งรื้อได้เลยนะ
คุณแดงครับ หมาน่ารักจังเลยนะครับ
ครับ เชิญครับดูสิ่งที่เราเตรียมไว้นะครับ
ฟังนะ พวกนายจะเป็นหมอผีจริงหรือปลอมฉันไม่สนนะวันนี้ แต่วันนี้พวกนายต้องแสดงเป็นหมอผีจริงให้ได้
เป็นหมอผีจริง
ฉันหมายถึงว่าพวกนายอ่ะต้องโชว์ปราบผีให้ได้
ได้ครับเจ๊เดี๋ยวจัดให้เต็มกราฟเลย
ใครเจ๊แกไอ้แว่น แล้วโชว์ดุ้นปลาซิวแบบวันนั้นน่ะไม่เอานะรายการฉันดูได้ทุกเพศทุกวัย ไหนโชว์ให้ดูหน่อยดิ นี่มันกลหลอกเด็ก ฉันหมายถึงแบบขลังๆแบบใน YouTube อะ
นะมะนะโม อากาลิโก เอหิปัสสิโต เลสโก โลตัส
มันมีที่ไหนล่ะ
มึงจะรีบเปิดไปไหนวะ
โชว์แม่งไปเลยเชื่อผม
เฮ้ย อะไรวะ
ฉันว่าระบบเสียงกับเอฟเฟกต์ก็โอเคนะ
อ้าวแน่นอนสิครับผมให้เพื่อนที่เป็น sound engineer มาจากเยอรมันเนี่ยเขามา set up ให้อะครับระบบเครื่องเสียงของเราตอนนี้ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ <laughs> ทุกอย่างก็เพื่อคุณแดงอะครับ
มาสายแค่ sound test เนี่ยกูก็อึ้งแดกแล้ว มึงเป็นของจริงว่ะพี่ชอบ
เสียงมาจากไหนวะ
อ้าวเฮ้ยไปยืนทำไรอ่ะ
ฮะ
มึงมานี่เลยชมพู่
สุดยอดอ่ะ เจ๊เค นายเอาน้องเขาไปซ่อนไว้ที่ไหนมา
อีชมพู่ ยังไม่ถึงคิวมึง มาลงกระบอกมาก่อน
เร็ว
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยชมพู่